อึไม่ออกเขาเรียกว่าท้อง เขาเรียกว่าท้องผูก
ท้องผูกเหมือนฟันผูก
แฟนผูกคืออะไรอ่ะ
ฟันผูก
นั้นฟันผุ <laughs> ตลกไปไหน ตลกไปไหน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการใหม่สอนลูกแบบพ่อ ผมจะพยายามแบ่งปันแชร์ประสบการณ์การสอนลูกๆ ในแบบที่เราสอนกันบ่อยๆในบ้านนี่แหละ เราจะมีการถามคำถามให้เขาคิด เอ๊ะ อย่างนี้เป็นไง ลูกคิดว่าเป็นยังไงนะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับอะไรนะ หรือลองคิดซิ ลองเดาซิ รู้สึกยังไง นี่คือหลักการการสอนของบ้านเรานะ การที่เอาเรนนี่มานั่งตอบอยู่บนรถ มันก็ทำให้เขามีสมาธิมากขึ้น โอเค
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพ่อไปเอาของก่อนนะ หนูรอก่อน
นี่คิดว่าพ่อจะพูดว่าอะไรนี่ไม่รู้แต่พ่อมีกระดาษนะแต่นี่อ่านไม่ได้มันมีหยด เอามา มีประโยชน์ไปเลย
พ่อมีของแล้ว ในนี้ลองแกะเปิดที่มีอะไร ในนี้มีอะไร หยิบให้ทุกคนดูสิคะ
มีกล้วย
อุ้ย หลุดเลย
กล้วยกับแอปเปิ้ลใบไม้
อุ้ย ใช่เหรอ ไหนนี่คือใบไม้เหรอ คืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไรเหมือนเท้าเรนนี่อยู่ตรงนี้
เหมือนหญ้าเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ <laughs> กินได้ไหมเนี่ย
กินได้สิ
หนูเคยกินไหม
เรนนี่ไม่แต่เรนนี่อาจจะเคยนะ
กินเหมือนอะไร
กินเหมือนแม่เคยกิน
อันเนี้ย เนี่ย นี่คืออะไร
เห็ดเห็ดยาวเห็ดผอม
เห็ดหอม หนูว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกัน พอเดาได้ไหม เราทำอะไรกับมันได้
ปั่นกิน
เออ ถูก หนูรู้ไหมว่าทำไมคนต้องกินผักกับผลไม้
จะได้โต
หืม จริงเปล่า ผักผลไม้ทำให้เราโตเหรอ
ใช่
ผักผลไม้ไม่ได้ทำให้เราโต เนื้อสัตว์ทำให้เราโต โปรตีนทำให้เราโต ผักผลไม้ทำให้เราแข็งแรงได้ โอเค
แข็งแรงเคย
สุขภาพเราจะดีได้วัว ช้าง
แต่นี่เคย
เคยเห็นเขากินไหม
นิ้งเคยเห็น
เขากินอะไรอ่ะ ช้างกินอะไร
ช้างกินน้ำ
ฮะ อ๋อใช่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 ช้างกินน้ำ
ช้าง
เราเคยเอาอะไรไปป้อนยีราฟ
แครอท
ใช่ แครอท สัตว์ก็กินถูกไหม ใช่ไหม
ใช่สัตว์ก็กินพ่อ
หืม
สัตว์เสียสละให้คนกินเขาได้
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ สัตว์บาง สัตว์บางอย่างก็เลี้ยงมาเพื่อจะมาเป็นอาหารให้กับเราก็มี เราก็เลยกินเนื้อสัตว์ได้
กุ้ง
อืม กุ้งก็ได้ แต่สัตว์บางอย่างเราก็จะไม่กินเขา โอเค แล้วหนูว่าสัตว์เนี่ยเขากินอาหารเนี่ย มับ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  ลงท้องไปเลย คนด้วยกินอาหารแล้วปั๊บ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 ลงท้องไปเลย แล้วอาหารมันไปไหนอะลูก
มันอยู่ในท้องเรา
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อยู่ตรงนี้เนาะ
ในขึ้นกินน้ำ
แล้วเรากินเข้าไปอีกอะกินเข้าไปอีกอะมันไปไหนอะ
บางทีแล้วก็ปวดอึ
อืม อ๋อเหรอ ปวดอึเหรอ อึมันคืออะไรอะ
อึมันออกจากก้น
ไม่ใช่ มันคืออะไรอ่ะ มันอยู่ๆมันมีอึได้ยังไงอ่ะ
เพราะว่าอาหาร
คือเรากินอาหารเข้าไปอยู่ในท้องแล้วกลายเป็นอึเหรอ ใช่ป่ะ ถูกป่ะ ถูก
อาจจะ
ใช่ลูก ใช่
ฮะเรนนี่โท
ใช่ ใช่ แล้วเรากินน้ำเข้าไปแล้วน้ำไปไหนอ่ะ
เป็นฉี่
อืม น้ำก็อยู่ในตัวเรา บางส่วนก็เป็นฉี่ มันมีอึออกมา
อึกับฉี่ออกจากก้นกับจิ้ม
โอเค ถูกถูกถูก แล้วอึเนี่ย กลิ่นมันเป็นยังไง
กินไม่อร่อยเหม็น
เออเหม็น ปกติของเหม็นนี่เป็นของที่ดีหรือของไม่ดี
เหม็น ไม่ดี
อืม ใช่ ของไม่ดี อึก็เป็นของเสียไงลูก ที่ออกจากร่างกายเรา มันเป็นระบบร่างกายลูกที่เหมือนแบบเอาของเสียออกมา หนูตอบถูกไปหลายเรื่องแล้ว นี่นะครับ เรากำลังเชื่อมโยงถามเรนนี่ไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะจดจำได้ดีกว่าเดิมในเรื่องแบบนี้ ไม่ใช่แบบไปบอกบอกบอกเขาจะจำ แต่นี่เขาอาจจะพยายามทำความเข้าใจ อ่ะ ต่อ สมมุติเรากินเข้าไปแล้ว เราไม่อึเลย ก้นปิดเลย ก้นปิดปิด เคยเป็นไหม
เลเลนี่เคยเป็นแล้วก็มันไม่ออก
อืม แล้วมันเป็นยังไงบ้างอ่ะ มันรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ปวดท้องปวดเสียกดนี้
โกรธ โกรธก้นเหรอ
<laughs> ใช่
ถ้ากินแล้วนะ อึไม่ออกเลย เบ่งก็ไม่ออกเลย หนูรู้ไหมเราเรียกแบบนั้นว่าอะไร อึไม่ออกเขาเรียกว่าท้อง เขาเรียกว่าท้องผูก
ท้องผูกเหมือนฟันผุ
แฟนผูกคืออะไรอ่ะ
ฟันผุ
นั้นฟันผุ <laughs> ตลกไปไหน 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 หนูจะตลกไปไหน ท้องผูกคืออาการอึไม่ออกอ่ะ มันอยู่ในท้อง มันอึมันแข็ง เพราะอะไรอึมันแข็งรู้ไหม
เพราะว่ามันเป็นหิน
อึมันแข็งเพราะว่าหนูอาจจะกินน้ำน้อย กินผักผลไม้น้อย เพราะว่าผักกับผลไม้อ่ะ มันไม่ได้ทำให้หนูโตสูง แต่มันทำให้หนูอึง่ายขึ้น หลายๆครั้งเนี่ยบอกทุกคนเลย เรนนี่เขาเลือกกินมากขึ้นนะ เพราะเขาโตอ่ะ ใช่ปะ
ลิ้นจะกินกล้วย
<laughs> หนูกินกล้วยไปสิ พ่อก็จะกินของพ่อ
มันมัน อืม คืออะไร พ่อกินแป้ง เอ๊ะ
เรนนี่บอกว่าแป้ง นี่บอกมันคือแป้ง มันไม่ใช่แป้งลูก เขาเรียกว่าผง
โอเคพ่อกินผง
มันเมื่อกี้ที่กินเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ อ่ะ มันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ ตัวนี้ โพรว่าโปรไบโอพลัส นี่เป็นโปรไบโอติกนะ เป็นจุลินทรีย์ที่ดีที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยเรื่องส่งเสริมเรื่องระบบภูมิคุ้มกันนะ ร่างกายนะเราย่อยแล้วขับถ่ายได้ดีขึ้น สามารถกินได้ทั้งครอบครัวนะครับ วิธีกินก็คือฉีกเทใส่ปากกินน้ำตามเยอะๆ ตกลงวันนี้รู้จักคำว่าท้องผูกยังท้องผูกคืออะไร
อึยาก ท้องผูกคืออึไม่ออกโอเค มันมันร้อน
เอา
มันหวานแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเขาอยากลองเขาอยากลอง อ่ะชิม กินป่ะเอาไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอเอาอีกไหม
เปรี้ยวเหรอ
อ่ะกินเข้าไปแล้วกินน้ำตาม มันเป็นไง ขอทุกคนดิ
หวาน
อ่ะ
หวานหวานเหรอเมื่อกี้บอกเปรี้ยว
อะไรวะจินนี่หนูมีอาการท้องผูกบ้างเปล่าเคยป่ะ
อึทุกวันไหม
มีเหรอไม่ทุกวันเหรออ่ะมาต้องต้องลอง ไม่ใช่ยา อร่อยลูกอร่อยมันอร่อย
อืม
อ่าเป็นไงเหมือนขนมไหม
อืม
ไม่เหมือนหรอรสชาติเป็นไง
เปรี้ยวก็หวานแล้วก็รสชาติเหมือนส้ม
รสชาติเหมือนส้ม
อ๋อ
อ่ะตัวนี้นะครับ Apple Cider Vinegar Plus อันนี้ไว้กินก่อนนอนเดี๋ยวให้ตุ๊กลองกินก่อนนอนคืนนี้
บอกว่าช่วยเรื่องคนที่ธาตุหนัก เช่นตุ๊กเป็นต้น
เช่นนาวเป็นต้น
ใครที่มีปัญหาท้องผูกก็ลองผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโพรว่าโปรไบโอพลัสได้นะคะ
ช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวจะแปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับและสุดท้ายการที่เราจะสอนลูก
เราสอนให้
ให้เขาคิด
ให้เราสอนให้เขาคิดเองเป็น
วิเคราะห์ ทำอย่างเงี้ยบ่อยๆ
ไม่ คือจริงๆแล้วอะมันเหมือนว่า
งัดข้อเหรอ
เราไม่ได้ให้คำตอบเขา เราช่วยเขาให้เขาคิดและหาคำตอบด้วยตัวเอง
อืม ใช่และนี่เป็นเหตุผลที่หลายๆคลิปที่เราทำลงไปแล้วบางคนบอกว่าทำไมเขาคิดได้นะมันถูกทำบ่อยๆอ่ะจนเขาเริ่มคิดเริ่มเอ๊ะอย่างนั้นใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมตอนแรกเขาไม่เข้าใจเขานึกว่าท้องผูกก็เหมือนฟันเหรอฟันผุไง
ฟันผุ
จริงเหรอ
อ๋อฟันผุฟันผุ
ฟันผุฟันผุฟันผุ <laughs>